สวัสดีครับเพื่อนๆ และก็สมาชิกที่ติดตามในช่อง YouTube เจาะเลขเด่น Thai lottery สำหรับในคลิปนี้นะครับแอดมินก็จะมาแบ่งปันในส่วนของเด่นหลัก 10 บนนะครับ 16 มีนาคม 2568 ก็เป็นสูตร 10 บนที่เดินดีนะแอดมินก็ใช้สูตรนี้นะครับเป็นข้อมูลในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเช่นกันนะแอดมินจะไม่ลงข้อมูลที่พร่ำเพรื่อนะครับจะลงข้อมูลที่ใช้จริงนะ และก็ในส่วนนี้นะครับเมื่อเราเฟ้นหาในส่วนของหลัก10บนได้แล้วเราจะไปจับดิดแต้มเหมือนงวดที่ผ่านมาเลยนะทีนี้ ก่อนที่เราจะไปดูในส่วนของ10บนและก็ทราบผลกันว่า10บนในงวดนี้มีเลขอะไรนะครับแอดมินก็ขออนุญาตนะครับไปทบทวน10บนในงวดที่ผ่านมาดังต่อไปนี้ครับทีนี้กลับมาดูในส่วนของเด่นหลัก10บน1มีนาคมนะ68ที่ผ่านมานะครับก็มี2สูตรที่ปะทะกันนะครับก็คือ5และ0แอดมินก็สังหรณ์ใจ2สูตรนี้นะครับเพราะว่า จากตัวเลขที่ชนกันก็คือเลข5และเลข0นะแอดมินก็หยิบยกลงมาตรงนี้เพราะว่าเลข5ส่วนใหญ่จะไม่มาในตำแหน่งของหลัก10อยู่แล้วเพราะนั้น ที่นิยมมาคือเลข0นะก็ดึงลงมานะเดินหน้าไปเป็น1ถอยหลังมาเป็น9นั่นเองเพราะนั้น มันก็จะเด่นอยู่ที่901ในกรณีที่มีสูตร1สูตรใดที่ผิดทีนี้เราก็กลับมาดูตรงนี้นะครับระหว่างเลข9เลข0หรือไม่ก็เลข1ส่วนใหญ่เลข1นะครับก็ไม่นิยมมาในตำแหน่งของหลัก10นานแล้วนะมันก็จะเหลือเพียงแค่เลข0แล้วก็เลข9นะ เมื่อเราได้2ตัวเลขนี้แล้วนะครับก็จับด้วยแต้มนะแต้มก็คือ8 9 0 1 2 3นะผลของกองสลากนะครับก็ประกาศเลขก็คือเลขอะไรครับให้บินขออนุญาตใส่ตรงนี้นะ8 9 4 2ตัวนั้นคือ94นะครับเพราะนั้นตำแหน่งนี้หลัก10ของเราก็ถูกเต็มๆเลยนะครับแล้วก็มีในส่วนของ94ตรงนี้นะ9บวก4นั่นก็คือแต้ม3นั่นเองนะ ก็สรุปได้ว่าเราประสบความสำเร็จในส่วนของการวิเคราะห์นะครับหลัก10บนในงวดประจำวันที่1มีนาคม68ที่ผ่านมานั่นเองและก็ขอแสดงความยินดีกับเพื่อนๆที่ตามสูตรนี้และก็ถูก94ตรงๆโดยไม่ต้องกลับเลยนะทีนี้ ก็ในงวดประจำวันที่16มีนาคม68นะครับแอดมินก็จะใช้ข้อมูลนี้นะครับเหมือนเดิมนะแต่ตรงนี้ มันมีสูตรนี้ที่ผิดนะครับก็พักสูตรไปแอดมินจะตามสูตรที่1และก็มีสูตรเก่าที่เดินกลับมาเดินนะเดี๋ยวเราก็มาดูกันนะครับทำเหมือนแบบนี้เลยแล้วก็จับด้วยแต้มด้วยนะครับเมื่อพร้อมแล้วเราก็ไปดูในส่วนของการคำนวณกันนะครับไปรับชมครับ ครับที่นี้กลับมาดูในส่วนของ 10 บนสูตรที่1นะก็เดินดีทีเดียวนะครับในงวดที่ผ่านมาสูตรเก่าสูตรนี้คำนวณได้5 6 7 8 9 0 ออกที่894 เลข9มาตำแหน่งของ 10 บนถือว่าถูกต้องนะและงวดประจำวันที่16 มีนาคม 68 นะครับ10 บนสูตรนี้คำนวณได้เลขตามนี้2 3 4 5 6 7 นะวิธีการทำเราจะใช้ในส่วนของหลักแสนนะหลักแสนที่นี้คือเลข8นะครับ นะหลักหมื่น นั่นก็คือเลข1นะครับนำเลข1มาวาง10ล่าง นะ10ล่างก็คือเลข5นะครับนำเลข5มาวางแล้วก็บวก8คงที่8บวก1ก็คือ9 9บวก5ก็คือ14เอาตัวเลข4และนำเลข4บวก8ก็คือ12นั่นเองเดินหน้าไป6ครั้งจะได้2 3 4 5 6 7นั่นเองนะ อันนี้ก็เป็นสถิติที่ผ่านมาของเขาตามนี้นะ ก็เดินดีนะครับสูตรนี้ สรุปนะครับสูตรที่1 10บนจะเด่นอยู่ที่2 3 4 5 6 7นั่นเองนะต่อไปนะครับเราไปดู10บนสูตรที่2ดังต่อไปนี้ที่กลับมาดูในส่วนของ10บนสูตรที่2นะ ก็เป็นสูตรเก่าเช่นเดียวกันเคยผิดไป1ครั้ง ในงวดที่ออก700นะแล้วก็กลับมาเดินอีก2งวดซึ่งในงวดที่ผ่านมาก็คำนวณได้901 2 3 4ออกที่894เลข9มาตำแหน่งของ10บนถือว่าถูกต้องนะและงวดประจำวันที่16มีนาคมนะครับก็คำนวณสูตรนี้ได้เลขตามนี้ ได้เลขเดิมเลย901 2 3 4วิธีการทำนะครับเราจะใช้ในส่วนของหลักแสน นั่นก็คือเลข8ตรงนี้ หลักพัน นั่นก็คือเลข8 10รางวัลที่1นั่นก็คือเลข9นะครับตรงนี้นะและก็หน่วยรางวัลที่1นั่นก็คือเลข4ตรงนี้8บวก8นะครับก็คือ16เอาตัวเลข6และนำเลข6บวก9คือ15เอาตัวเลข5และนำเลข5บวก4ก็เป็น9เดินหน้าไป6ครั้งจะได้901 2 3 4นั่นเองนะอันนี้ก็เป็นสถิติที่ผ่านมาของเขาตามนี้ อันนี้ก็เป็นสูตรใครสนใจก็แคปหน้าจอไปนะก็ตามนี้นะครับ เอา2สูตรพอนะจริงๆแล้วแอดมินก็มีหลายๆสูตรนะครับที่มาเปรียบเทียบกันแต่ผลลัพธ์มันได้เหมือนกันเพราะนั้นเป็นการประหยัดเวลานะครับแอดมินก็เลยหยิบยกมาเพียงแค่2สูตรเท่านั้นนะทีนี้ไปที่แผงแล้วก็ไปวิเคราะห์ตัวชนดังต่อไปนี้กลับมาดูในส่วนของแผงการวิเคราะห์เด่นหลัก10บน16มีนาคม2568นะก็สูตรที่1คำนวณได้2 3 4 5 6 7สูตรที่2คำนวณได้9 0 1 2 3 4ท่านสมาชิกจะเห็นตัวเลขที่มันชนกันนะครับก็คือเลข2 3และ4 2 3และ4นะ เพราะฉะนั้นนะครับแอดมินก็จะนำ2 3 4มาวางไว้แบบนี้ ถึงแม้ตัวเลขนี้มักจะไม่มาในตำแหน่งของ10บนนะแต่ถ้าสูตรมันเดินต่อเพราะนั้นเราก็ต้องยอมรับนะครับนะทีนี้นะครับถ้าคิดว่าตัวเลขนะมันจะมานะมันจะมาและก็ปักหลักที่10บนส่วนใหญ่เลข2ก็ไม่นิยมมานะในตำแหน่งของ10บนอยู่แล้วเลข3ยิ่งแล้วใหญ่เลยนะค่อนข้างจะยากมากๆแล้วก็เลข4อีกนะก็ยากพอสมควรนะแต่เรายึดสูตรจากสถิติที่ผ่านมาเพราะนั้นเราลองพิจารณาต่อนะอาจจะมานะหรือตำแหน่งนี้อาจจะผ่าดับก็เป็นไปได้นะลองดูนะทีนี้เราจะนำนะครับตัวเลข2หรือไม่ก็เลข3เนี่ยหรือไม่ก็เลข4มาประกบกับเลขอะไรซึ่งเป็นหลักหน่วยนะทีนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะเราจะไปหาในส่วนของแต้มนะครับ2ตัวบนนะและจะนำตัวเลขนี้มาประกบเป็น10หน่วยบนตรงในคลิปนี้เลยนะทีนี้เราไปหาเรื่องแต้ม2ตัวบนก่อนดังต่อไปนี้ครับที่กลับมาดูในส่วนของแต้ม2ตัวบนนะก็เป็นแต้มเก่าแล้วก็มีสมาชิกนะครับสอบถามเข้ามาเพราะนั้นแอดมินก็จะมา บรรจุไว้ในคลิป10บนเลยนะครับตามต่อ อันนี้ก็เป็นงวดเก่านะครับคำนวณได้8 9 0 1 2 3ออกที่894เราดูในตำแหน่งของหลัก10บนและก็หลักหน่วยบนบวกกันนะครับ9บวก4ก็คือ13เอาแต่หน่วยคือเลข3นั่นเองเพราะนั้นตรงนี้มีเลข3อยู่ถือว่าแต้มผ่านนะ ทีนี้งวดประจำวันที่16มีนาคม68นะครับแอดมินก็คำนวณแต้มตรงนี้ได้เลข ตามนี้เลย7 8 9 0 1 2วิธีการทำนะครับเราจะใช้ในส่วนของ10ล่าง10ล่างก็คือเลข5ตรงนี้ นะ10ครั้งที่2นั่นก็คือเลข3ตรงนี้ หน่วยครั้งที่2นะครับก็คือเลข0ตรงนี้บวก9คงที่5บวก3เป็น8 8บวก9ก็คือ17เอาตัวเลข7นะแล้วก็เดินหน้าไปจำนวน6ครั้งจะได้7 8 9 0 1 2นั่นเองนะและอันนี้ก็เป็นสถิติที่ผ่านมาของเขา เดินดีทีเดียวนะครับนะอันนี้ก็เป็นสูตรใครสนใจก็แคปหน้าจอไป ก็ได้แต้มแล้วนะครับเดินดีนะ7 8 9 0 1 2อ่ะทีนี้นำแต้มนะครับไปประกบกับ10บนก็จะเป็นคู่ชุดนะ2ตัวบนตรงดังต่อไปนี้ ครับที่กลับมาดูในส่วนของเด่นหลัก10บน16มีนาคม68ครั้งหนึ่งถ้า2สูตรนี้เป็นจริงนะครับเด่นที่เลข2เลข3แล้วก็เลข4ในงวดก่อนออกที่9 4แต้ม3ในนี้ไม่มีก็ถือว่ารอดตัวไปนะทีนี้มาดูพิจารณาดูแอดมินจะยังไม่ตัด นะเลขตัวใดทิ้งนะครับมาแบบเต็มๆก่อนนะ ถ้าสมมติว่าเลข2มาตำแหน่งของ10บนนะแต้ม7ก็คือ25นะแต้ม8 2 6นะแต้ม9 2 7 28แต้ม0 29แต้ม1แล้วก็20นั้นแต้ม2ถ้า3มาตำแหน่งของ10บนก็คือ34แต้ม7 35แต้ม8 36แต้ม9 37แต้ม10นะแต้ม0นั่นเองแล้วก็38แต้ม1นะแล้วก็39แต้ม2ถ้า4มาตำแหน่งของ10บนก็คือ43แต้ม7 44แต้ม8 45แต้ม9 46แต้ม0 47แต้ม1แล้วก็48แต้ม2นั่นเองรวมทั้งหมดนะครับกี่ชุด3 6 9 41 2 3 45 16 7 18ชุดนะครับจากทั้งหมด100ชุดเราคัดในคลิปนี้แล้วนะครับก็ได้เลขตามนี้เพราะฉะนั้นนะครับในคลิปต่อไปนะเราก็จะมาดูในส่วนของหลักหน่วยบนแล้วก็วิธีในส่วนของหาเลขเด่นนะ10หน่วยบนนั่นเองเราก็จะมาคัดจากชุดนี้ทำให้ตัวเลขนั้นน้อยลงนะก็มีวิธีคิดแล้วก็ตัดตัวเลขกันนะก็ฝากในส่วนของตัวเลขนี้ ไว้ให้ท่านพิจารณาด้วยนะครับก็ตามนี้เลยนะครับ10บน2 3แล้วก็4นะลองพิจารณาดูนะครับ สุดท้ายนะครับแอดมินก็ต้องลาท่านสมาชิกไปก่อนแล้วก็พบกันใหม่ในส่วนของข้อมูลดีๆต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ